ให้อภัยสักคน ช่วยอดทนอีกทีได้ไหม ไม่มีเธอก็ไม่มีใครในชีวิตนี้ พูดให้เธอต้องช้ำทุกๆคำก็เจ็บทุกที แต่หัวใจมันกลับไม่รักดีไม่เคยแก้ไข ภายในใจนั้นรักมากแต่หัวใจกับปากสวนทาง ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอสักที ไออุ่นในมือเธอ คำปลอบโยนจากในแววตา คือช่วงเวลาที่แสนมีค่าในชีวิตฉัน ต้องตอบแทนยังไง ต้องขอบคุณออกไปเช่นไร รักของเราได้สอนให้ฉันได้เรียนรู้ ภายในใจนั้นรักมากแต่หัวใจกับปากสวนทางใครร้องได้บ้างครับ ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอสักที มาพร้อมกันดังนะครับ ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ ก็เลยเป็นอย่างนี้ขอเธอได้โปรด ช่วยยกโทษคนที่รักเธ ฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรักของเธอ สักที ขอบคุณครับ จริงๆเพลงนี้พี่รุ้ต้องภูมิใจนะครับนี่น้องร้องแทบทุกงานเลยนะครับพี่ครับบอกบอกส่งส่งส่งข้อความไปด้านหลังก่อนเพราะเดี๋ยวต้องขึ้นมาร้องด้วยกันแบบปูไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะผ่านไปแล้วสองเพลงครับโอ้ยเป็นสองเพลงที่รู้สึกว่าร้องแล้วมีความสุขมากๆครับมาอยู่ที่นี่วันนี้นะฮะเห็นเห็นหน้าเห็นตาหลายคนนะครับบางทีบางคนก็เคยเจอเจอกันมาก่อนนะครับวันนี้มีทั้งนะฮะเพื่อนอาจารย์ที่วิทยาลัยของคุณพ่อนะครับอาจารย์ที่โรงเรียนเก่านะครับรวมถึงเพื่อนๆเมื่อกี้เห็นมาด้วยนะฮะนอกจากนั้นเขายังมีแฟนคลับของแคนที่มาจากกรุงเทพด้วยนะครับป้ายไฟที่เห็นทั้งหมดนี้คือแบกมากันจากกรุงเทพนะครับผมสุดยอด